ITCORNER.
ค่ะ มาถึงช่วงที่ 3 ของรายการแล้วนะคะ กับช่วง IT Tip เคล็ดลับมากมายและเทคนิคต่างๆ ด้าน IT รอท่านผู้ชมอยู่ ส่วนจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ฟิตแบตเตอรี่เดือนละครั้ง ฟื้นพลังให้โน้ตบุ๊กตัวเก่งของคุณ IT Tips วันนี้มีเคล็ดลับดีๆในการยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กมาฝากกันค่ะ เมื่อโน้ตบุ๊กตัวเก่งหรือตัวเก่าของคุณเริ่มทำงานช้าลง ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะสังเกตได้จากการโหลดหน้าเว็บที่ช้าลง รอวิดีโอตั้งนานกว่าจะเริ่มเล่น ตลอดจนความเชื่องช้าของการทำงานในส่วนอื่นๆทั่วไปจนคุณรู้สึกได้ น่าเสียดายที่ผู้ใช้โน้ตบุ๊กหลายรายในแต่ละปี เลือกใช้วิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ โดยไม่เคยได้ทำให้แบตเตอรี่ฟิตปั๋งเหมือนวันแรกๆเลยสักครั้ง ทั้งๆที่ความจริงมันเป็นกิจกรรมที่ควรทำทุกเดือน โดยเฉพาะหากต้องการให้โน้ตบุ๊กทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ลองทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ดูค่ะ ชาร์จแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กจนเต็ม 100% เมื่อแบตเต็มแล้วถอดปลั๊ก จากนั้นใช้งานเครื่องจนแบตเตอรี่เกือบจะหมด จัดเก็บเอกสารที่แก้ไข ปิดเบราว์เซอร์เว็บ และโปรแกรมต่างๆให้หมด แล้วปล่อยให้โน้ตบุ๊ก shutdown ไปเอง แบตจะเหลือประมาณ 5-10% ค่ะ ทิ้งไว้อย่างนั้นเป็นเวลา 5-6 ชั่วโมง หรือ 1 คืน ซึ่งแบตจะมีการคายประจุไฟฟ้าจนเกือบจะสมบูรณ์ เพื่อการชาร์จแบตครั้งต่อไปจะได้เหมือนกับการชาร์จครั้งแรกๆค่ะ จากนั้นเปิดเครื่องแล้วชาร์จแบตจนเต็ม 100% แล้วค่อยนำไปใช้ ทำตามขั้นตอนทั้งหมดนี้เดือนละครั้ง หรือทุกๆการชาร์จแบต 30 ครั้ง การดูแลแบตเตอรี่ หรือ Calibration เป็นขั้นตอนสำคัญที่ผู้ใช้ส่วนใหญ่จะละเลย การฟิตแบตด้วยขั้นตอนเหล่านี้ทุกเดือน มันก็น่าจะทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานดีที่สุดอยู่เสมอ หากคุณทำเป็นปกติ คุณจะสังเกตเห็นว่า แบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กใช้งานได้นานขึ้น แถมยังช่วยยืดอายุการใช้งานแบตไม่ต้องเปลี่ยนอันใหม่ในระยะเวลาอันสั้นอีกด้วยค่ะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจะไม่ต้องให้มีการ discharge จนหมด โดยเฉพาะการใช้งานจนแบตเหลือต่ำกว่า 10% ทุกครั้งแล้วค่อยชาร์จ ซึ่งอาจทำให้แบตเสื่อมเร็วกว่าเวลาอันควร แต่สำหรับการทำ Calibration ที่แนะนำข้างต้น จะทำแค่ครั้งเดียวต่อเดือน หรือทุกๆ 30 ครั้งของการชาร์จแบต สำหรับการใช้งานทั่วไป เมื่อแบตเตอรี่เหลือไฟประมาณ 30-40% ก็ควรจะชาร์จได้แล้ว นอกจากนี้ความร้อนของโน้ตบุ๊กหรือแหล่งความร้อนภายนอกอย่างเช่น ทิ้งโน้ตบุ๊กไว้กลางแดด ก็ส่งผลต่อแบตให้เสื่อมเร็วขึ้นได้อีกด้วยหากคุณผู้ชมไม่ต้องการทำ Calibration ให้หลีกเลี่ยงการเสียบปลั๊กโน้ตบุ๊กนานเกินกว่า 8 ชั่วโมง เนื่องจากคุณสมบัติของแบตลิเธียมไอออนจะใช้ได้นานเมื่อมีการชาร์จและ discharge ตามความเหมาะสม หากต้องทิ้งโน้ตบุ๊กไว้โดยไม่ใช้นานเกินกว่า 1 สัปดาห์ ควรมั่นใจว่ามีแบตเตอรี่เหลืออยู่อย่างน้อย 40% ด้วยนะคะ เพียงใส่ใจเพิ่มขึ้นอีกสักนิด โน้ตบุ๊กตัวโปรดของคุณก็จะได้อยู่กับคุณนานขึ้นไปอีกนะคะ